อันสุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุข หรือทุกข์เอ่ย ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทุกท่าน ขอเจริญพรมาอย่างญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นการบรรยายธรรมะ เนื่องในวันธรรมัสวนะ กล่าวคือเป็นวันพระ ขึ้น8ค่ำ เดือน8ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 25 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 ญาติโยมทุกท่านวันนี้ ก็ถือว่าได้มีโอกาสมีเวลา ได้มาบรรยายธรรมะ น้อมนำเอาธรรมะในทางพุทธศาสนา มาเพื่อเป็นข้อคิดคติธรรม แด่ญาติโยมผู้ฟังตามสมควรแก่เวลา วันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่อง ความสงบ ความสงบ สงบในที่นี้ก็คือสงบใจเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้น ในเรื่องความสงบนี้ มีที่มาที่ไปสำหรับวันนี้ก็จะได้ หยิบยก นำนิทานธรรมบท มาสาธกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องความปราชัยของพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งปรากฏในธรรมบทภาค 6 มีใจความเป็นอย่างไรนั้น ก็มีที่มาที่ไปว่า เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่พระเจตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี ก็ทรงปรารภ การปราชัยของพระเจ้าปเสนทิโกศล เจ้าเมืองโกศล ว่าครั้งหนึ่งนี่ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็ทรงอาศัย บ้านกาสิกคามนะ ก็ทรงพระองค์ก็ทรงยกทัพนะ ไปรบกับพระเจ้าชาติศัตรูนะผู้เป็น พระเจ้าหลานของพระองค์เองนะก็คือเป็นหลานชายแต่พูดภาษาชาวบ้านเรา พระเจ้าชาติศัตรู นะก็เป็นพระราชโอรสนะของพระเจ้า พิมพิสาร นะกับพระนางเวเทหิ นะพระนางเวเทหินี่ก็เป็น พระคินีนะคือเป็นน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ทรงยกทัพนะรบกับพระเจ้าหลานของพระองค์เองเนี่ย และพระองค์ก็ทรงพ่ายแพ้นะถึง3ครั้ง3คราด้วยกัน ในครั้งที่3นี่พระองค์ก็ทรงพ่ายแพ้และก็ทรงพระดำริว่า เราไม่สามารถที่จะ รบ ชนะ เด็กซึ่งเป็นหลานชายของเราได้ ก็พระองค์เมื่อ ทรงดำริอย่างนี้ ก็ทรงทอดอะไร แล้วก็ไม่ทรงเสวย ทรงบรรทมอยู่บนพระแท่นบรรทม เรื่องความปราชัยของพระองค์เนี่ยก็ปรากฏกระชอนไปทั่วเมือง แล้วก็ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ได้ นำเรื่องนี้ในกราบทูลแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ผู้ชนะ ก็ย่อมก่อเวร ส่วนผู้พ่ายแพ้ก็ย่อมนอนเป็นทุกข์เหมือนกัน เมื่อพระองค์ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ก็ตรัส เป็นพระคาถาเป็นภาษาบาลีว่าชยังเวลังปสาวติ ทุกขังเสติปราชิโต อุปสันโตสุขังเสติ หิตวาชยปราชยัง ดังนี้ซึ่งแปลความว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้พ่ายแพ้ ย่อมนอนเป็นทุกข์ ย่อมนอนเป็นทุกข์ ส่วนผู้สงบระงับ ละความชนะและความพ่ายแพ้ได้แล้ว ย่อมนอนเป็นสุขดังนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ชนะอะไรก็ตาม ชนะคนอื่น ความชนะนั้น ก็วันหนึ่งก็อาจจะพ่ายแพ้ได้นะ กลับพ่ายแพ้ได้คือไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้ชนะพรุ่งนี้ก็แพ้ได้ หรือวันนี้แพ้วันหน้าอาจชนะได้นะไม่มีอะไรแน่นอน ส่วนผู้ที่สงบระงับชนะตนเองได้นะ ชนะตนเองได้ เป็นชัยชนะที่ถาวร ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า อัตตาหเวชิตังไสโย ชนะตนนั่นแหละ นะเป็นดีหรือประเสริฐที่สุด เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่านการที่เราจะชนะตนเองก็คือชนะความโลภความโกรธความหลงนะ ถ้าเราชนะความโลภความโกรธความหลงได้นะ จะอยู่ในอิริยาบถใด นะยืนเดินนั่งนอน ก็สามารถ มีความสุขได้นะที่พระองค์ตรัสว่าสุขขังเสตินะ ย่อมนอนเป็นสุข ในทุกอิริยาบถย่อมอยู่เป็นสุขในทุกอิริยาบถเพราะ ความชนะตนเองเนี่ย เป็นชัยชนะ ที่ไม่มีความทุกข์เจือปน นะตัดความโลภความโกรธความหลงได้แล้วนี่ นะและชัยชนะนี้ไม่กลับแพ้นะมีแต่ เป็นชัยชนะที่ถาวร เพราะว่านี่เป็นพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัส ปรารภเรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล ที่ทรงรบ กับพระเจ้าหลานของพระองค์เองแล้วก็ทรงพ่ายแพ้ถึง3 ครั้ง3 ครา ให้ภิกษุทั้งหลายฟังเพราะฉะนั้นนี่ก็นำมา ปรารภเป็นข้อคิดกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในฐานะที่เราเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ ในโลกปัจจุบันเนี่ยโยม ซึ่งเต็มไปด้วยนะ เป็นโลกของเทคโนโลยีนะ เป็นโลกที่เจริญด้วยวัตถุ เพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตในแต่ละวันประจำวันประกอบสัมมาอาชีพ ทำหน้าที่ของเราในแต่ละวัน เราก็ทำด้วย มีความมีสตินะระลึกรู้ตลอดเวลาแล้วก็มีสัมปชัญญะรู้ตัวตลอดเวลา ทำด้วยความไม่ประมาทนะ ดูแลจิตของเราให้ดีโดยมีสติเป็น เครื่องคอยควบคุม ในทุกอิริยาบถเนี่ย ไม่พลั้งเผลอไม่ประมาท ในการในเวลาในบุญในกุศลในคุณงามความดี เราก็จะสามารถนะคุ้มครองตนเองได้ประคับประคองตนเองได้ แล้วก็มีชัยชนะที่ถาวร ก็คือชนะตนเองตามที่ได้กล่าวมา ซึ่งเป็นพระดำรัสที่พระเจ้าตรัสไว้ให้เราท่านทั้งหลาย นำไปคิดไปพิจารณาแล้วก็ไปปฏิบัติ จะได้มีความสุข นอนเป็นสุขที่ถาวรต่อไป วันนี้ก็ให้ข้อคิดนะแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันพระ ขึ้น8ค่ำเดือน8มาในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติการบรรยายธรรมะในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอเจริญพร